สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เจอกันตอนเช้ากับอาหาร อาหารอะไรเพื่อสุขภาพ มีไข่ ไข่ทอดนะ แต่ไม่ได้ออมเล็ตแต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำมัน คือทอดเปล่าๆ ไม่ได้ใส่น้ำมัน เป็นกระทะเทฟลอนมันก็เลยไม่ต้องใส่น้ำมัน มีส้มอ๋อทำไมมัน เอ่อปรับแสงหน่อย ปรับแสงหน่อย ส้ม แล้วก็คุกกี้ธัญพืชที่แพททำเองที่ไม่มีแป้งนะ ใช้ไข่ขาวทำ ส้มแล้วก็อะโวคาโด เดี๋ยวกิน เดี๋ยวเราก็เสร็จอาหารเช้าแล้วเราก็ไปทำงาน แล้วก็กับวิตามิน สารพัดวิตามินห้าเม็ด วิตามินวิตามินห้าเม็ดอะไรบ้างไม่รู้เคยให้เอาให้ดูแล้ว เยอะแยะมากมาย ว่ากันไป ต้มน้ำอยู่เดี๋ยวจะกาแฟดำสักแก้วหนึ่งก็ไม่ได้ ไม่ได้กินกาแฟมานานแล้วเนาะไม่หลายหลายปีแล้วแหละ เมื่อก่อนก็เคยกินตอนไปโรงเรียนอะตอนที่เรียนศึกษาผู้ใหญ่เรียน อี เอส แอล อยู่มันง่วงนอนไง นั่งเรียนไม่ไหวก็เลยต้องกิน กินไปกินมาแล้วใจมันสั่น เหมือนกับว่า มันจะติดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าแบบรู้สึกใจมันเต้นตุบตับตุบตับก็เลย เลิกหยุดกินไปแล้วก็มากินน้ำผัก อันนี้จะกินกาแฟ อันนี้ เพื่อนสาวเรา เดี๋ยวน้ำเดือดแล้ว เอาให้มันร้อนๆหน่อยแล้วกัน เพื่อนสาวเราเทรนเนอร์เพื่อนสาวเราบอกว่าทานกาแฟดื่มกาแฟดำแล้วมันจะช่วยให้การเผาผลาญดีขึ้นมากขึ้น ก็เลยเชื่อคุณนางว่านางเป็นเทรนเนอร์นะคะนะก็เลย หันมาดื่มกาแฟดำบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้อยากจะดื่มมาก เอาแบบว่าเป็นพอหอมปากหอมคอกรุ้มกริ่มกรุ้มกริ่ม มา กินไข่ก็แล้วกันหิว มีมีดมันด้วยเห็นไหมเนี่ย ใช้ไม่เป็นหรอก ประมาณนั้นแหละ กินเขาต้องจับมีดฝั่งนี้ไหม แล้วก็ช้อนฝั่งนี้ อืม เป็นอยู่นะเนี่ย อืม แล้วก็กิน ไข่ จืดสนิท เกลือก็ไม่ใส่ ใส่แต่พริกไทย เดี๋ยวไปเอาน้ำมาใส่กาแฟก่อน ใจเย็นๆนะ จะเมาส์มอยให้ฟัง จะมาเมาส์มอยให้ฟัง น้ำเดือดแล้ว ไม่มีกาต้มน้ำ ต้มใส่หม้อใส่เนี่ย ต้มใส่อะไรนะ ใส่หม้อ หม้อน้อยๆเนี่ย ไวดีเหมือนกัน ถ้าไปเจองั้นก็ยุ่งยาก เอานี่แหละง่ายๆ อืม หอมหอม กาแฟตอนเช้านี่มันหอมเนาะ กาแฟดำ ไม่ใส่อะไรหรอก ใส่น้ำกับกาแฟอย่างเดียว น้ำตาลก็ไม่ใส่ นมก็ไม่ใส่ อืม กินร้อนๆ อืม เราก็ มีเทรนเนอร์ส่วนตัว กินแต่ไข่ <laughs> เมื่อวานกินไข่ไปหกลูก <laughs> เขาไม่กินอะไรจะกินแต่ไข่ ดูที่จะผอมไหม เดี๋ยวก็บอกว่าคอเลสเตอรอลสูงอีก กินไข่อะ อะโวคาโด มีมีอะไรที่มันดีๆก็กินไป กินของดีเข้าร่างกาย จะอดไม่ไหวหรอกไปทำงานเดี๋ยวก็ไปกินนู่นกินนี่อีกพวกที่ทำงานของกินเยอะ ก็มีเพื่อนๆเมาท์มอยกันก่อน เพื่อนก็ถามมาว่ามีเพื่อนใหม่แล้ว เพื่อนเก่าไปไหน มีแบบว่าประมาณแบบว่านะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่เพื่อนใหม่นะคะขอบอก คลิปที่ลงไป ขายหน้ากาก น้องเจนอะน้องเจนกับดา เจนเป็นน้องสาวเป็นน้องเป็นรุ่นน้อง ไม่ใช่เพื่อนใหม่ค่ะก็เพื่อนเก่านั่นแหละค่ะกลุ่มเดียวกันแต่นางไม่ออกกล้อง บางทีอะปาร์ตี้กันเยอะๆเนี่ยมันคนมันไปเยอะคนมันไปไม่พร้อมกัน อ่าเราทำคลิปแค่ สิบนาทียี่สิบนาทีมันมันมันไม่ใช่ทั้งงานน่ะคนคนมากันเยอะแต่ว่าบางคนเขามา บางคนเขามาไวกลับเร็วบางคนมาหนู่นสี่ทุ่มสองทุ่ม อะไรอย่างเงี้ย อย่างน้องเจนอ่ะ เขามาปาร์ตี้ทีสองทุ่ม เลิกงานแล้วถึงมาเขาแพทก็ไม่ได้ทำคลิปแล้วแพทเมาแล้วตอนนั้น <laughs> น้องเจนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนนา เพื่อน เขาเป็นเพื่อนนานาพามาให้รู้จัก อย่างดาก็เป็นเพื่อนน้อยน้อยพามาให้รู้จัก ก็เพื่อนกลุ่มเดียวกันทั้งนั้นไม่ได้มีอะไรเลยไม่มีเพื่อนเก่าไม่มีเพื่อนใหม่ไม่มีอะไรทั้งนั้น ใครสะดวกมาก็มาไม่ใช่ว่า ว่ามาแล้วจะต้องให้เห็นทุกคนเป็นไปไม่ได้บางคนเขาก็ไม่ว่างที่จะมา <laughs> ไม่มีเพื่อนเก่าไม่มีเพื่อนใหม่เพื่อนกันหมดคนเรามีสิทธิ์คนเรา คนเราคนคนหนึ่งคนมีมีสิทธิ์มีเพื่อนได้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ไม่จำเป็นจะต้องมีเพื่อแค่เพื่อนแค่แค่นี่แค่นั้น มีได้หมด เราสามารถเป็นเพื่อนกันได้หมด คนไหนสะดวกมาก็มา คนไหนไม่สะดวกก็ไม่ต้องมา ไม่ได้ว่ามาแล้วต้องมาพร้อมกันหมด นางว่างวันนี้คนนี้ไม่ว่างคนนั้นไม่ว่างคนนี้ไม่ว่างก็ไปวันหลัง อืมอร่อยส้มหวานหวาน อืม เข้าใจตรงกันเนาะ ดาเขาเป็นเพื่อนน้อย เขารู้จักน้อยก่อนแพทอีก เจนเขาก็เป็นเพื่อนนา นาเขาพามาให้รู้จักแพท เราก็เป็นเพื่อนกัน <laughs> ทุกคนเป็นเพื่อนกันหมด ไม่มีดราม่า กลุ่มนี้ไม่มีดราม่า สังสรรค์เฮฮา บางทีก็มีปัญหาทะเลาะกันบ้างก็ดีกันเคลียร์กัน อืม เออติดคอ วันนั้นพี่คิมก็อยู่ แต่พี่คิมไม่ออกกล้อง คิมนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งดู นั่งเงียบๆ แล้วไม่ออกเสียงแล้วนะ เดี๋ยวกลัวรู้ว่าอยู่ <laughs> พี่คิมก็นั่งเล่นโทรศัพท์เขา พี่คิมมา แต่ว่าไม่ออกกล้อง ไม่พูด อยู่หลังกล้อง <laughs> คอย คอยอ่านคอมเมนต์ <laughs> เพื่อนๆ คอยอ่านคอมเมนต์ เดี๋ยวคลิปลงพี่คิมก็จะไปเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ อืม เออ ชื่นใจ วันศุกร์เนี่ยได้เจอน้อยแน่ วันศุกร์นัดน้อยไป ไปปิกนิกกันที่สวน ดาก็ไป พี่คิม ดา แพท พี่แซน ไอ้นาไม่รู้จะไปหรือเปล่า ไม่ว่างก็ไม่ไป นางนั้นนางเขา busy ตลอดแหละ เขาเยอะตลอด เขา busy นู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่นั่น ทั้งวันไม่ไม่มีเวลา ชวนไปไหนก็บอกไม่ว่าง <laughs> วันไหนวันวันไหนมันว่างเราก็ไม่ว่าง อย่างวันนี้นาก็บอกว่า แพท มาเปล่าวันเนี้ย เจนจะมาหา ทำงาน เวลาเวลากูว่างมึงก็ไม่ว่าง เวลากูไม่ว่างมึงก็จะว่าง <laughs> แพทก็บอกไปแล้วทำงานเว้ย มีเพื่อนอีกหลายคนนะที่เขาไม่ยอมออกกล้อง ไม่ออกสื่อ อยู่หลังไมค์ ที่ออกกล้องหลักๆก็มีน้อยแหละ พี่ดาเงี้ย พี่ดาเขาไม่อยู่แล้ว พี่ดาเขาไปนู่นแล้ว ย้ายไปลาสเวกัสแล้ว ไม่ได้เจอกันแล้ว ย้ายบ้านแล้ว อืม อร่อย อร่อยเพราะหิวเปล่าไม่รู้ อืม เชื่อไหม แพทเนี่ย บางวันก็อ้วนถ่ายรูปนี่บวม เพื่อนบอกว่าไอ้ดาบอกว่าเป็นที่บวมบวมเกลือป่ะบวมน้ำบวมเค็มกินเค็มเยอะป่ะ บางวันก็ผอมผอม บางวันก็บวมบวม อย่างวันที่ ทำคลิป ที่ลงไปเมื่อคืนนะ ขายหน้ากากโอ้โห บวมมากเขาบอกว่าพุงปืดบวมแค่น่าเกลียด เพื่อนเราแต่ละคนนะ แพทหนักร้อยสามสิบปอนด์ ดาหนักเก้าสิบ สี่เก้าสิบห้าปอนด์ เจน เจนน่าจะประมาณร้อยร้อยเดียวแล้วมั้งเจนผอมมาก นี่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยบึกบึนมาก ขึ้นกล้องหน้าดูเลยขึ้นอืดหน้าเลย เจนกับดาเขาอยู่ซานฟราน ตอนแพทไปเที่ยวซานฟรานเขาก็ไปหาเขาอะ เขาก็ไปเที่ยวกัน ร้านอาหารในคงในคลับบาร์เบอร์อะไรก็ว่างไป หลานหลาตามภาษา สาวๆ โสดทั้งสามคนเลย อืม อืม เก้าโมงอะ เบื่อเนาะ เมื่อไหร่จะหายโควิดสักทีก็ไม่รู้ อยากไปเที่ยว อยากไปเที่ยว ร้านอาหาร ร้านอาหารที่นี่เขาจะมี มีบาร์นั่งดื่ม ในซานฟรานมันจะมีบาร์นั่งดื่ม เวลาแพทเครียดๆเบื่อๆก็ขับรถไปนั่ง มันจะเป็นบาร์ยาวๆ นั่ง drink ดื่มแต่ drink นะที่นี่ถ้าเป็นบาร์ดื่มเขาก็เขาก็ขายได้ดื่ม ดื่มนึงก็ประมาณ สิบเหรียญ ประมาณนั้นสิบเอ็ดเหรียญ นั่ง relax ดูนู่นดูนี่ดูคนเดินไปเดินมาแบบซานฟรานคนมันเยอะเนี่ย แบบนั่งทอดอารมณ์ปล่อยแบบตามไปเรื่อยๆ <laughs> relax relax ถ้าไปร้านอาหารมันจะ แต่ร้านอาหารฝรั่งในฟานฟาน จะไม่ไล่ ไปกินอาหารมาหลายที่ จะรู้เลย ถ้าเป็นร้านอาหารเอเชีย กินอิ่มแล้วของถามถ้าเขาเดินมาถามว่าเอาของหวานไหม dessert ไหมเอาไอติมไหม ถ้าเราไม่เอาเขาเช็คบิลวางบิลเลยนะ วางบิลไล่ ลุกคือประมาณว่า ได้เวลาแล้วนะคือเป็นการบอก มึงไปได้แล้ว อิ่มแล้วเชิญ ร้านอาหารเอเชียจะเป็นแบบนั้นนะ ทุกที่ที่ไปกินมา ที่เดินสายกินมานะตลอดเวลาหนึ่งปีเนี่ย จะเป็นอย่างนั้นหมด แต่มาเจอถ้าเป็นร้านพวกบาร์ หรือร้านอาหารฝรั่งเนี่ยไม่ค่อยเจอนะแบบนั้นอะ นั่งนานเท่าไหร่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นบางที่นะไม่รู้อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกัน ไม่ได้ว่าแบบแต่เท่าที่เจอมา บางคนเขาจะบอกว่าเหมือนกันแหละนะไม่มี อันนั้นก็อีกเรื่องแต่เท่าที่แพทเจอมาอันนี้เป็น เป็นประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมาไม่ได้ว่ามันเป็น เจาะจงว่าอันนู้นอันนี้ คือเท่าที่ไปนั่งร้านอาหารฝรั่งอะ ไม่เคยเจอเช็คบิลไล่ นั่งนานเท่าไหร่ก็ได้ เท่าที่กินมาไม่เคยเจอแบบ เอาของหวานไหมเอาอะไรไหมอะไรเงี้ย อ๋อไม่เอาแล้ว เขาก็ เขาก็ไม่เช็คบิลจนกว่าเราจะเรียกเขามา คิดตังค์ ว่ากันไป <laughs> แล้วเท่าที่เจอมาก็จะเจอแบบนั้น ถ้าไม่เจออย่างนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งคนละเรื่องบางคนก็เจอกันอีกแบบรูปแบบคนนู้นก็เจออย่างคนนี้ก็เจออย่าง บางร้านไม่ใช่คนเยอะนะ ร้านอาหารเอเชียบางคนบางที่แพทไปกินอ่ะ ไม่ใช่คนเยอะนะคน บางคนเงียบแทบจะไม่มีโต๊ะไม่มีลูกค้าเลยด้วยซ้ำ แทนที่เขาจะให้เรานั่งต่อนะเราเออเราก็ยังนั่งคุยกันสนุกสนุกใช่ไหม พอเราบอก บอกกินอาหารหมดเขามาถามเอาของหวานไหมบอกไม่เอาเขาก็เอาบิลไปให้เลยวางเลย ให้ออก <laughs> เขาไม่ต้องพูดอะไรแล้วแค่บิลมาวางเราก็รู้แล้วเขาไล่เราออก ทำไมเขาต้องมาพูดด้วยเออฉันเชิญเธอออกนะอะไรไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องมาพูดก็คือบิลวางก็รู้แล้วเราต้องไปด้วยด้วยความรู้สึกมารยาท ก็คุณเอาบิลมาวางแล้วฉันจะนั่งอยู่ได้ไงอ่ะฉันก็ต้องไป ถูกไหมคนเรามีจิตใต้สำนึก ไม่ใช่จะฝืนนั่ง ว่าเขาอาจให้นั่งได้เขาแค่มาวางเฉยๆอันนี้ก็ไม่รู้อันนี้เราคิดมากว่าแบบว่าบิลวางเราก็ต้องไปอ่ะ <laughs> ถ้าไม่วางบิลก็ เราก็ยังนั่งต่อได้ใช่ไหมล่ะ มันวางบิลแล้วก็ต้องเป็นมารยาทแล้วก็ต้องลุก รู้ว่าเขาวางบิลไว้เฉยเราจะนั่งต่อก็ได้ก็แล้วแต่เรา up to you you อยากนั่งก็นั่งคุณอยากไปก็ไปคุณอยากเช็คก็เช็คเหรออันนั้นเหรอ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ใครมีความคิดเห็นตรงนี้บ้าง <laughs> แต่พิดแพทความคิดแพทว่าเขาวางบิลแล้วเราก็ต้องลุกเหมือนนะ ใช่ไหม ใครยังไม่นั่งต่อ โอ้ชื่นใจกินกาแฟแล้วก็ชื่นใจ โอเคเราก็เคลียร์ปัญหาแล้วนะเขาคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเรื่อยเคลียร์ปัญหาแล้วว่า เพื่อนกันทุกคนค่ะ เป็นเพื่อนกันหมดนะคะ แล้วก็เพื่อนๆแพทใน YouTube ด้วยนะคะอยากอยู่แถวนี้หรือดูแพท อยู่แถบรอบนี้ รู้จักกันก็มา ติดต่อมาเซฮายแล้วก็มาเข้าแก๊งกันได้มารวมเป็นเพื่อนกันได้ ไม่มีปัญหา เราเป็นเพื่อนกันได้หมดอ่ะอยู่เมืองนอกแล้วก็ดูกันอะไรไปแล้วก็คบกันไปเป็นเพื่อน มีเพื่อนเยอะก็ มีความสุข ไปไหนแล้วก็มีความสุขรู้จักคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรไปเฮ้ยไปนี่ไปกันหรือเปล่าไปนู่นไปกันหรือเปล่าก็ เนาะมีความสุขสนุกสนาน ไม่ต้องคิดมาก คิดมากเลยจะแก่เร็ว แล้วคนเราอายุมันสั้นเนาะไม่รู้จะตายวันจะตายพรุ่งวันไหนเราไปคิดอะไรมากเลย เห็นไหมโรคระบาดเต็มบ้านเต็มเมืองหมดเห็นไหมไม่มียารักษาไวัคซีนก็ไม่รู้ไม่มีไม่รู้ว่าจะตายวันไหน ไม่รู้แพทไปไหนไปไหน ทั่วไปทำงานอาจจะติดโควิดมาตายไปเลยใครจะไปรู้ ทุกวันนี้ก็เลยไม่อยากจะคิดอะไรมากไม่อยากจะทำไม่อยากจะอะไรมาก อยากถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่หรือว่าไปแล้วก็อยากจะให้ทุกคน คิดถึงไม่อยากให้ทุกคนด่าไม่อยากให้ทุกคนแบบโอ๊ยนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยจะทำให้ อยู่แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยคิดถึง ดีกว่า บางครั้งก็แบบว่าประมาณแบบ <laughs> นั่นบ้างแต่มันก็ อืมเราไม่ได้ไปทำร้ายใครเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครอ่ะเราไม่ได้ไป อะไรใครอ่ะมันเราก็ เราก็เป็นของเราเงี้ยชอบนอนอาบแดด เออรู้ว่าทำตัวให้ดำอะไรเงี้ยจะคิดอะไรอยู่รู้หน้าอะไรเงี้ยอะไรก็มันก็เป็นสิทธิของเราไหมล่ะใช่ไหมมันก็อันนี้มันเป็นเราไม่ได้ไปทำร้ายใครเราไม่ได้ไป ทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะนั่นมันเราอยากจะอาบแดดแล้วก็อาบ อยากใส่เสื้อโชว์สะดือก็ใส่ <laughs> อยากจะกินอันนี้แล้วก็กินอะไรเงี้ยเราก็นั่นมันก็เป็น เราไม่ได้ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือไปไปทำร้ายใครอ่ะใช่ไหม อืม ชื่นใจ เมาส์มอยมาตั้งยี่สิบนาทีแล้วขอเวลาจราจราจรไปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปซื้อยาซื้อยาที่ ซี วี เอส ไม่ใช่เป็นไข้ไม่ได้เป็นอะไรนะ เนี่ย ซื้อยาแบบส่วนตัวส่วนตัว เสร็จแล้วก็ แวะเซฟเวย์หน่อยหนึ่งอยู่ใกล้ข้างกันแหละ ซี วี เอส กับเซฟเวย์มันทั้งไปอยู่ใกล้ๆกันมันเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกที่ทุกที่มีเซฟเวย์ก็ต้องมี ซี วี เอส ถ้าใครอยู่อเมริกาเห็น ซี วี เอส ก็จะต้องเห็นเซฟเวย์เห็นเซฟเวย์ก็จะเห็น ซี วี เอส มันอยู่ใกล้กันมันเป็นแฟนกันมันเป็นเนื้อคู่กันมันห่างกันไม่ได้ แล้วก็จะเลยไปทำงานเลย ไปเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย ขนตาอยู่เป็นไงขนตา ต้องหัดติดขนตาอันนี้แพทปรับขนตาใหม่นะ คอยดูไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้กำลัง ปรับเปลี่ยนอยู่บางบางบางวันก็จะแบบ เวอร์ไปบางวันก็จะอะไรเงี้ยอีกหน่อยมันเข้าที่เองแหละ